แนวทางของบักมี่น้อย มื้อนี้ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยครับผม เด่นที่ 0 6 5 สองตัว 06 05 65 09 59 69 นะครับ สามตัว 065 559 ครับ อันนี้ก็บ่ายกว่าบ่าย 2 แล้ว คันว่าเป็นแนวทางลาวพัฒนากับฮานอยมื้อนี้เด้อ ฮานอยนี่เล่นลาวทุกรอบ นำมาโลด ซื้อตัวเดียวคอลอเนี่ย ไล่ไปห้าแนวทางหกแนวทางสิบ่เข้าอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ เอา ขอบคุณที่ติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ให้บักมี่น้อยแหน่เด้อ อีสานแอ๊บแบ๊วครับ แล้วก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ พี่น้องเล่นให้ม่วนๆ แล้วก็ได้เงินกลับคืนมาหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สบายดี